ลงชั้นหนึ่งหลายคนด้วยฮะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลง ทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสองหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง หาดใหญ่ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้มาจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางขึ้นลง ทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้า หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Thon Buri ปลายทางสถานีชุมพรและหลังสวนครับ
ขายจ้ามีขนมจีบนะลูกมีสาคูมีไก่ทอดแล้วก็มีข้าวโพดสิบบาทคือเป็นไก่ทอดอย่างหมู เอาถ้าซื้อของได้ละได้ละหนึ่งเนาะ สิบบาท
ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้า เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองตาคตโพธารามเจ็ดเสมียน ราชบุรีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ขอบคุณ
นะ ไม่มี
ขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวลงบ้านเลยค่ะขอบคุณค่ะคุณนะ
ที่นี่สถานี บ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง
รถด่วนก็เลทค่ะ
หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง
รถด่วนก็เลทนะคะ
ช่วงนี้มันอย่างนี้แหละ
ประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานี Thon Buri ครับ
ฮะ มาอยู่หนองปลาดุกแล้ว เฮ้ยอันนู้นเลทว่า
ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสองเมื่อออกจากสถานีวัดโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองประดุก คลองบางตาลวงมะเดื่อ นครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เราแค่นี้ก่อนได้ไหมเราจะขึ้นรถไฟ โอเคเดี๋ยวโทรนะ เกียรติ
เดินเดินเดินไปหน้าหน่อยหนูประตูนู้น
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง
เดินเดินไปหน้านิดนึง
มีความประสงค์
นู่นนู่นประตูนู้น
จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ที่สถานนักกว่าประกาศขบวนที่สี่สาม จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลาง Krungthep Apiwat ปลายทางสถานี Surat Thani ครับ ขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณ ขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหก จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สุไหงโกลกประดังเบซาปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ครับ ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหก เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ